เขาว่ากันว่าปืนกลเบาตัวนี้เนี่ยถ้าแยกคู่ได้เนี่ยก็คงจะกลายเป็นคิดดีๆเนี่ยแหละครับรู้ไหมครับว่าปืนอะไร MP7 แน่นอนครับผมมันคือ MP7 ของเราแต่แน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมาเล่นปืนตระกูล MP ของปืนนี้นั่นเองนะครับผมนะมันจะมีทั้ง MP7 สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม TAPLAYGAME นะครับผมแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น MP7 แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า MP7 เนี่ยซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นแล้วใช่ผมเคยทำคลิปแล้วใช่ครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่ MP7 อย่างเดียวนะครับผมก็เราจะมาทั้งMP9 นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาปืนก่อนหายากเหลือเกิน MP9 นะครับผมโอเคมี MP9 มี MP7 ก็ต้องมี MP5 ใช่ไหม นี่ครับผม MP5 นะครับผมก็ แน่นอนว่ามันมี3กระบอกเลยนะครับผมที่ซื้อด้วย point แล้วได้ถาวรนั่นเองนะครับผมและ MP7 เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามันมีแบบว่าของแบบเติมนั่นได้แบบ cash นะผมมีทั้ง MP9 แล้วก็ MP7 แล้วก็ MP5 ต่อไปก็ MP3 นะครับผมฟังเพลงกันเลยทีเดียวนะครับทุยล้อเล่นนะครับถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันมีอีกเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผม MP5 เนี่ยคือลวดลายยังมีความแตกต่างอยู่นะยังมีความแตกต่างอยู่นะผมไม่ใช่แบบมีแค่ลวดลายเพิ่มกระสุนย้อมแมวอย่างเดียวก็ยังมีความแตกต่างอยู่อย่างเช่นความแม่นยำอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ MP7 ของพี่ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้เล่นนาน MP7 โอ้โอ้โอ้ใจเย็นแหม ถ้าแยกคู่ได้นี่บอกเลยสู้ได้แน่นอนนะครับสู้ได้แน่นอน OA OA ก็ OA <laughs> คิดก็คิดเถอะ จริงๆสู้ได้แน่นอนเว้ย แต่ผมไม่แม่นพอเนี่ยประเด็นอะ โอ้โห เข้ามายันบ้านครับ เรียบร้อยเพื่อนเอาไปแดก แตกลั่นลั่นลั่นหัวลั่นหัว ลั่นหัวลั่นหัวแต่ตอนที่ผมเล่นสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ซูมนะ <laughs> ซูมมันก็แม่นครับแต่แบบ มันแล้วแต่การเล่นของแต่ละคนจริงๆอ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเอาปะล่ะปะล่ะดีอ่ะ มีบนหัวจะโดดโอ้โหนี่เข้ามาแป๊บเดียว มา MP7 ลูกพ่อ จัดไปลูกลุยได้ ผมไม่มี MP7 ลายกาลิน่า ถ้ามีนี่คือกระสุนมันน่าจะเยอะกว่าดีนะครับลายกาลิน่าถ้าจำไม่ผิดมันก็ย้อม อยู่เหมือนกัน อุ้ย1,000 เมตร เจ๋งหรอเจ๋งหรอเจ๋งหรอ โอ้ยจบแล้วร้องอ้าวเลยดีครับพี่ตา <laughs> เฮ้ยไปเล่นเองโอ้โห จบกัน ธนูสักนิดสักหน่อย อยากโดนสองควงอัดหน้าโอ้ติดตามเลยนะครับ ไอสัตว์เล้าสองควง เล้าสองควงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอา MP7 ไปก็พอแล้วมึงอะ เอาแค่นี้ไปก็พออุ้ยไหนวะเฮ้ยโอ้โหแม่งมีตัวโดดมา มันจะสนใจตัว มาไม่ได้เล่นปืนเลย เอาดิเอาดิเอาที่ หัวแตกเฮ้ยแม่งหลอกถามกูปะเนี่ยแล้วก็ยิงหัวกูแตกน่ะ แม่งขามด้วย ช่วงโดนครับช่วงนี้ช่วงโดน ช่วงโดนโอ้โหช่วงโดนครับผมช่วงโดนครับตอนนี้นะครับช่วงโดนเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โหช่วงโดนครับผม มาจ้าและนี่ก็คือ MP5 จ้าคลิกขวามันจะใส่ปลอกเก็บเสียงได้จ้า แต่ตัวปืนนี้รู้สึกว่าน่าจะเบามากๆเลยจ้าโอ้โอ้ใจเย็นพี่ผมขอโทษพี่มาสัตว์มา โอ้โหแม่งปาระเบิดโอ้โหใจเย็นโอ้โหแม่งเล่นปืนพกใส่กูด้วยนี่ไงเอาระเบิดไปแดกไอ้สัตว์ <laughs> ส่วนเรื่องยิงปืน MP5 เนี่ยใช่วะMP5 เนี่ย ก็ <laughs> ผมก็ยิงมั่วๆเลยละกันเพราะว่าผมจับมันไม่บ่อยนะ MP5 เนี่ย นะครับจำได้ว่าตอนเล่น PB แรกๆจับแค่ตอนแบบ ตอนเล่นแรกๆอ่ะ ตอนเริ่มรู้จักหลายปืนก็ไม่แตะมันเลยนะครับ โอ้โห แม่งผมคิดย้ำๆแล้วนะเมื่อกี้มาสักหน่อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจัดการเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับผมต้องใช้ธนูในการเคลียร์นะครับ โอเค MP5 ทองนะครับผมอันนี้ใส่ปลอกเก็บเสียงได้เหมือนกันแหละแต่ผมไม่ใส่เพราะว่าจะให้ฟังเสียงปืนโห แตก หน้ากากเด้ง แตกเอ้ยไม่แตกว่ะ ปาระเบิด กระสุนมีแค่30 นัดยิงแล้วใส่ยิงแล้วใส่กระสุนไม่ไวเลยโอ้หน้ากากเด้งโอ้กู ควรจะโหดได้เลยนะ จริงๆ แบบ ยิงหน้ากากเด้งอะ ช็อตเมื่อกี้จะได้ ไม่ไหว ผมไม่อยากเล่นปืน MP5 เลยวะมัน ผมไม่ชอบอะส่วนตัวผมไม่ชอบผมไม่รู้ว่าใครชอบนะแต่ผมชอบแบบ MP7 มากกว่าMP7 อย่างเงี้ยแล้วก็อีกปืนหนึ่งเดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่าผมชอบอีกปืนหนึ่งเนี่ย นะปืนกระบอกไหนไอ้ปืนตัวนี้เนี่ยมันเป็น MP5 แบบว่า Garena เอามารีใหม่ในช่วงไอ้นี่เว้ย ช่วง PB ได้เข้ามาได้สักพักหนึ่งนะครับผมแล้วกูก็โดนระเบิดตายนะครับ แต่ MP5 ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนมันทำใหม่นะครับ คือความแม่นยำมันก็เพิ่มขึ้นนะครับความแรงก็ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ความแม่นยำนี่เพิ่มแน่นอนครับ จริงมันก็เลยดูแบบ ยิงหัวง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับผมหรอก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น MP5 แนะนำ MP5 ตัวนี้ไปเลยนะครับ ระเบิดระเบิด โอ้โหแม่งไอ้สัตว์ เดี๋ยวธนูสักหน่อยครับโอ้โหทีมเราโดนดันมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวดูโคตรนิ่งกระสุนล่างหัวโคตรดีเป็นไงผมเชื่อว่าหลายเซิร์ฟมันก็ยังมีอยู่ครับไอ้ปืนนี้มันเป็นแบบว่าสีทองเลยแหละ คือปืนนี้ก็ไม่ใช่ปืนเก่าอะไรนะแต่แบบว่า ยังไงอะมันเป็นตระกูล MP อะก็เลยเอามาเล่นด้วยนะครับ โหทีมเราออกไปไม่ได้นะครับผมออกไปนี่แตกแน่นอน เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ นี่หัวดีหัวดี ปืนนิ่งเหี้ยจริงๆ เฮ้ยใจเย็นพี่ กระสุนมี30 นัดบอกเลยอยากให้ชุบ อยากให้ย้อมแมวมากแต่มันรู้สึกว่ามันน่าจะมีย้อมด้วยนะ พอย้อมแมวแล้วกระสุนเยอะเจ๊ชอบโอ้โหหน้ากากเด้งตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าปืนเนี้ยต้องเข้าห้อง Headhunter ผมพูดจริง ต้อง Headhunter ครับแน่ก็ต้อง Headhunter โอ้โห กูกากเกียร์นั่นน่ะ Headhunter เท่านั้นจริงเก็บหัวดีมาก กว่าจะยิงหัวโดนกูโอ้โห ด่าน ต้องบอกว่าตานี้นี่ รูปแบบการเล่นในเกมไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่สามารถโชว์ปืนโหดๆให้ท่านผู้ชมได้ดูดีๆเลยนะครับปืนนี้มัน ไม่บอกไม่ได้จะอวยอะแต่แบบว่าคืออยากจะบอกว่าปืนมันเนี่ยโอ้โหโคตรนิ่งนะครับ โอ้โหแล้วระเบิดเนี่ยโคตรแม่นเลยเฮีย รีบออกห้องนี้ให้ไวเลยจริงระเบิดมันเยอะมากมันปาแบบโอ้โหผมมั่นใจว่าหลังผมอัดคลิปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นปืนนี้นะครับเพราะว่าผมเปิดมาเยอะเลยแม่งใครเจอผมตามห้องต่างๆก็ ไม่ต้องตกใจว่าผมมาอัดคลิปหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าไม่ได้อัดหรอกคือจะมาเล่นปืนเนี่ยเฮ้ยแม่งเปิดมาตั้ง26 วันต้องเล่นได้คุ้ม <laughs> อาร์ต
Double kill.
เหลืออีกตัวหนึ่งไปไหนมา เฮ้ย sniper โอ้ sniper sniper เรียบร้อย
Triple kill.
อัดตัวไปเลย <laughs> กลัว sniper จัด sniper แม่งยิงเราถ้าโดนตัวก็จบเหมือนกันนะเมื่อกี้
Mission success.
อย่างโหด มันเป็นช่วงจังหวะมากกว่า คือปืนนี้มันได้นิ่งจริงครับแต่ถ้า ยังไงอะ ยิงโดนตัวเงี้ย เราก็แย่เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้แรงหรอกคือมันลั่นไวแล้วก็ นิ่งอะครับ นิ่งจริงนะ เฮ้ย ปาระเบิดไปแล้ว ว่าจะไปใช้ระเบิด <laughs> อยากใช้ปืนยิงมากกว่าไงจะแบบเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
Mission success.
ห้องนี้มันน้อยไปมันคนมันน้อยเนาะ
All right, let's move out.
ฝั่งนู้นก็โดนทีมกูก็โหดเหลือเกิน
Fire in the hole.
เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกคู่เลยครับผมทีมงานคุณภาพกูอุ้ยปาระเบิดได้อยู่นะ เอาตอนนี้ก็เหลือ2 คนอ้าว ตกใจตกใจมากันไวเหลือเกิน เฮ้ยแพ้ไป <laughs> ได้อย่างนั้นได้อย่างนั้น เฮ้ยมันคนไปไหนมันวะ
Fire in the hole.
นี่ผมมาอยู่คนตรงนี้คนเดียวเดียว ก็ไม่รู้ว่า พวกพี่แกเนี่ยหายกันไปไหนกันหมด ของกู
Blue team win.
โอ้จบแล้วโอ้ตัวเดียวกูก็หวง <laughs> เล่นกลไม่เก่งเว้ย <laughs> มา ถัดไปครับผม โอ้โห
Headshot.
นี่ห้องแคนเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องแคนเตอร์มาเล่นตอนท้ายเลยละกัน
Chain headshot. Headshot.
Headshot
Chain headshot.
คนเซิร์ฟไทยนี่ห้องแคนเตอร์แม่งมักจะโดนหัวกูง่าย
Chain headshot.
ต้องโยกย้ายใส่สะโพกบ่อยๆ <laughs> ปืนมันนิ่งจริงนะแต่แบบ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยดีพอ เอ้ยใจเย็นโอ้โหแม่งขึ้นมาลูดกูถึงบ้านกูนี่ถึงต้องก้มต้องมุดกันเลยทีเดียว โอเบเล่เด้งเรียบร้อย เฮ้ยใจเย็นพี่โอ้ สุนหมดไวมาก เว้ สุนหมดไวมาก ลั่นไวด้วยเนาะโอ้หน้ากากเด้งแหละอะไรวะป่านนี้กูได้ ไปพันกว่าหัวแล้วน่ะหาย ไม่อีกอย่างก็คือไม่ได้ใส่หัวแรงนั่นแหละเอ๊ะแต่ผมเคยลองใส่หัวแรงแล้วเด้งเหมือนเดิม ต้องใส่ฉายาอะไรครับถึงจะ หัวดีครับผมช่วยแบบคอมเมนต์กันหน่อยครับแบบ เอาแบบว่าไงอะ แบบยิงหัวขอแบบยิงหน้ากากแบบเจาะแบบแตกๆง่ายๆเลยมีไหมวะ <laughs> เดี๋ยวมันอยู่ที่ดวง ถ้าอยู่ที่ดวงนี่ก็แย่เหมือนกันนะ ยิ่งเป็นคนดวงไม่ค่อยจะดี อุ้ยโหยิงจนกระสุนจะหมดอยู่แล้วนะเฮ้ย บอกแล้วปืนเนี่ยมันต้องห้อง Headhunter เฮียโกงจัดอะ แต่มันก็ไม่ได้โกงเสมอไปนะมันก็สู้ไอ APC9 ไม่ได้อยู่ดี ไปแล้วเพื่อนขอบคุณมากครับผม <laughs> ไปแล้ว หาปืนศัตรูเอ้ยหาปืนเพื่อนก่อนแล้วก็ไปยิงศัตรูเอ้ย APC9 ปะเนี่ยใช่เลยเฮียก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อน อย่าเราเอออู้หน้ากากเด้งแล้วกูงอน PB แล้วว่ะ หน้ากากเด้งอีกแล้วนะครับท่าน เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมลองเล่นไอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวิ่งไล่เด้ กูปวดแม่มเลย
Headshot.
อะไรจะวิ่งไล่กับเอามาเออวิ่งไล่เด้วิ่งไล่เด้ไปไหนแล้ววะไม่อยู่นะ นี่อยากได้แบบหัวเน้นๆ เอ้ยเรียบร้อยแม่งเห็นกู โอเคก็ นี่ MP7 คือจะบอกว่า MP9 มันก็ดีแหละ แต่จะให้ท่านผู้ชมคิดถึงความยังไงล่ะ ความคลาสสิกสมัยก่อนต้อง MP7 จริงๆครับMP7 โอ้โห MP7 แม่งดูแตกง่ายดีว่ะ ผมว่าปืนนี้เนี่ยมันแบบยังไงมันเรียกร้องอยากให้ผมเล่นไงมันก็เลยแตกง่ายขนาดนี้ โอ้เพื่อนโอ้ของกู เรียบร้อยนี่ไงไอสัตว์แตกเลย
Chain headshot.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาเล่น MP7 เหมือนกูอย่าไอ้ลับ ห้องนี้กูขอเล่นคนเดียวพอขอร้อง ปืนเทพกูเลยนะเนี่ยไม่ใช่ปืนเทพแต่ปืนเริ่มต้นกูเลยนะเนี่ย สมัยยศขีด โอ้โห หัวแตกแล้วครับ
Headshot. Chain headshot.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหลั่นหัวดิมัก ออกจากบ้านไม่ได้เลยเนี่ยหัวแตกโอ้โห เฮ้ยเป็นไรวะ <laughs> ล้อเลียนนะสงสัยล้อเลียน
Headshot.
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว ขอร้องละเพื่อน ได้ไหมอย่าเพิ่งจบเกมได้ไหม MP9 เพิ่งควักมาเล่นเอง
Red team win.
<laughs> โอ้จบแล้วโอ้ถ้าเกิดนี่บอกในคำเดียวถ้าเกิดว่าทีมผมนี่แบบ ยังไงเขาแบบเขาไม่แย่กันนะ ผมก็คงแบบชนะฝั่งนู้นแน่นอนโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมดูแล้วจะสนุกสนานกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมกดไลค์กดแชร์ช่องเรากันด้วยนะผมบ๊ายบาย